เผยแผ่ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องให้เห็นความดีความงามปู่ตัว ขอพรตัวนี่ครับ เสียงเจ้าที่ปู่ ขอบคุณครับ ครับผมครับ
แล้วก็เป็นบวชมาว่าในทางเราก็ที่ไปทางนะครับ แต่พอใกล้ๆนะครับเป็นการหลวงท่าน ผมก็หยอกเพิ่นว่าผมใกล้ผมผมก็ว่าที่เป็น เป็นอยู่ในเมืองหลวงเป็นบอกว่าเป็นปอดนะครับปอดสามคุณงานพระเจ้า นะครับเพราะว่าจะเป็นสร้างกลุ่มใหญ่ ที่การทุกคนในการร่วมกับในอำเภอ นะครับแล้วก็ขอไปสิ่งที่ เครื่องปกป้องนะครับรักษาไว้นะครับที่อยู่ที่ตลอดนะครับที่ชุมชนของเรานะครับแต่ว่างานนี้ต้องมีคน นะครับเป็นว่าเพื่อการขึ้นประตูนะครับแต่ที่ดีก็นะครับถือดีมากนะครับเพราะว่า ทางการชุมชนนะครับที่มาร่วมกันนะครับ ในตัวของพระพุทธนะครับของชอบต่างๆ ผ้ากันกองกันสัตว์นะครับผ้ากันทุกวันมือนะครับสำหรับ ตู้บริจาคมาเรียนกันตามกำลังศรัทธาของพี่น้องนะครับบุญในมือนี้นะครับแต่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญใหญ่นะครับในคนดีบ่ดีนะครับ ท่านผู้ใหญ่ว่าเชียงไทยแล้วผลที่ดีหรือว่าดีนะครับอยู่กับพี่น้องเป็นเสือทั้งหัวปูครับพี่ นะครับของตำบลครับพี่ครับมีหมูมาเชือด เป็น ปูเป็นมักดื่มสุราแล้วก็เป็นนะครับหลายขั้นนะครับมีสี่ขั้นกับขวดมาเป็นตัวแทนหมู่สิบเจ็ดหมู่สองนะครับก็กำลังเดินทางกันมานะครับหลายๆชุมชนเป็น
มันฮ้อนมันฮ้อน
ตกแต่งสถานที่ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการต้องอยากจัดงานบุญให้แทนนะครับเป็นการเรื่องของพี่นะครับเป็นตำบลครับพี่นะครับนักบุญแทนนักบุญ นะครับวันที่ยี่สิบเก้า บุญบั้งไฟนะครับปลายเดือนนี้ นะครับในเรื่องก็ ว่าเราจะกำลังกันทาง คุณประยุทธ์ ชุมชนนะครับของ ตำบลขามเปี้ยนะครับ
กำลังรอขั้นตอนของ
ครับครับ
ประชาชนอยู่ แต่ตอนนี้เขียนเขียนเลขไว้อยู่
ศาสนาก็คงจะ ถ้าพอคัดเคลื่อนนะครับก็คงจะได้ดำเนินการมาทาง นะครับตู้บัญชีนะครับตู้บริจาครับบริจาคตามตามกำลังศรัทธาครับเพราะว่าเป็นรอพาไปนะครับ
เออ ประชาสัมพันธ์ซอย
รวมกันทำบุญนะครับหรือว่าเป็นตู้บริจาค ในการบริหารจัดการนะครับในงานหออุโบสถของเรานะครับโดยมีทั้งชุมชนทั้งหาชุมชนนะครับรวมกัน เป็นผู้ดูแลนะครับร่วมกันในตรงนี้นะครับหากไม่ได้จะเอาไป เข้ามีความเชื่อ มีความเชื่อ หาร้อยขึ้นนะครับ
เสนอนี่ผมก็จะได้รายงานในสิ่งก่อสร้างต่างๆให้พี่ให้น้องของเฮารับรู้รับทราบและ ให้เลยเตรียมตัวเตรียมตัวไว้เฮาจะได้ฉลองซึ่งของปูของเฮา การจะขอ อ่า รับทราบรับรู้เอาไว้ว่า งานนี้งานหนึ่งสำคัญ ที่เฮาสิสร้างในอนาคต ในปีต่อไป ถ้าหากว่าเฮามีเงิน เฮาจะได้สร้างคือซุ้มประตู ซุ้มประตูที่อยู่ทางหน้านี่นะครับที่หน้าประตูทาง ยาปูของเฮา บ้านเมืองของเฮา
วัดจังไหนซึ่งเบิ่งของงามซึ่งเบิ่งของปูงามทั้งหน้าทั้งหลังเออเด้อจองเอาไว้ ใจแข็งแรงคนละไม้คนละมือ ให้อยู่ในของเฮา อาฝากของมาฝากของมาอะไร มาเฮ็ดมาสร้างมาแต่งบ้านเมืองเฮา ศิษยานุศิษย์ เออคณะการของเฮาทุกผู้ทุกคนได้หยุดนิ่งเลย สิ่งที่ ผมว่าผ่านมาใกล้เวลาสิ่งที่หนึ่งของหมู พยายามรักษาเฮานะ พยายาม กล่าวอยู่เพิ่นบอกเพิ่นเตือนอยู่ว่าลูกหลานเฮานี่เฮ็ดบ่มีระเบียบ บ่มีวินัยจังไดเพิ่นว่า เพราะว่าปู่สำเร็จเรียบร้อยแล้วพากันลืมมาเอาไว้จังไดยังลืมมาเอาอันนี้ปู่ว่าเบิ่งแล้วปู่บ่งาม อ่าเบิ่งแล้วบ่งามเบิ่งแล้ว
เจ้านั่งอยู่ดีเด้อ ห้ามไปมาลวง รักษาไว้ให้ได้สุดท้ายจัง ไม่ไว้ มาบน เก็บเก็บไว้ไว้ แต่แต่ ว่าคนเรา มีวิธีคนเรา แจก
ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สังฆังนามามิ สาธุสาธุเตยังวัตโยโยเมปันเตสังฆยสัทธุระจังเปติจิกาลตเต จันตริเกวิมานิทิเประเทจกามิจังระกหติเกหะปัตุมิเกเต ภูมา ยมทันตามสุ ตุปันเต เทวะสังฆาสมาคตานุรามเทพเจ้าทั้งหลายให้ต้องมีพยาอิกาติปติ สอนจนมีราชมีมาเมียงบาง นั้น ก็ทั้งเท่าจตุโลกบาทั้งสี่เป็นลูกประกาศพยามพวกมีเจ้าทั้งหลายอยู่รักษา องค์เทพเจ้าทั้งหลายให้อยู่รักษาในจันทมุนีศรีรัตน์อยู่รักษาในสจงสามสามขีจีหาคุณมนุษย์กุมภากุมพันขันพยาคาผู้เทพเจ้าทั้งหลายให้อยู่รักษาในศาสนาจตุพนมพมใจที่สถานหลวงศาสนาเกิดในหาหอพระภูมิของผู้เทพมือนี้ลูกหลานพ่อมาพ่อโม่พ่อบ้านพ่อเมืองทั้ง ในมือนี้ก็มามีความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้แล้วก็ขอ ลูกหลานจะขอผ่าขอผลมาหาอยู่ในหากินหาผู้ผู้ก็ไปใช้ไว้หามาตามฤดูกาลแล้วก็ขอ ให้ผู้ได้รับเสวยของลูกของหลานแล้วมือเป็นเลี้ยงมาเลี้ยงมามีหัวหมูมาให้น้ำมา ทุกผู้ทุกคนแล้วก็ขอให้ผู้ได้รับเสวยของลูกของหลานแล้วก็ขอให้ลูกหลานได้มาประเทศใจให้ลูกให้หลานให้ทุกผู้ทุกคนได้มาหาแล้วก็ขอขอให้ผู้จงหาได้ของลูกของหลานในมือนี้พร้อมมาพร้อมโม่มาพร้อมกันแล้วก็ขอ ให้มีความปรารถนาแก่ลูกหลานสาธุ
แล้วแต่ อันนี้ที่เฮาก่อสร้างเฮานี่เฮ็ดเงินปูเนี่ยเงินพี่เงินน้องเฮ็ดไปสร้างก็ต้องขออนุโมทนา ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาปีสองปีแล้วเฮายังบ่ทันได้ถวายปู่เฮาสิว่าที่ก็ว่าที่ถวายปู่เพื่อสิจัดงานฉลอง ทางพ่อใหญ่กะจำของ